สวัสดีครับวันนี้ช่องสาระดีนะครับจะมาสาธิตวิธีการใช้งานจริงของแอปคนละครึ่งนะครับจากรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆคือ เครื่องนี้เป็นเครื่องของลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องของ ร้านค้านะครับ อ่าโดยเริ่มจาก ของลูกค้าเข้าในแอปเป๋าตัง ของร้านค้าเข้าในแอปถุงเงิน อ่าเดี๋ยวครับขอใส่รหัสพินแป๊บหนึ่ง อ่า เข้าเรียบร้อย ในส่วนของลูกค้าครับมาใกล้ๆชัดๆหน่อย ในส่วนของลูกค้าเข้าไปที่ G Wallet ครับ แล้วก็เข้าไป ตรงนี้ครับใช้สิทธิ์ตรงนี้ ไปเช็คดูว่าเรามีสิทธิ์หรือยังวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสูงสุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน อ่าลองสแกนดูก่อน ตรงนี้ผมยังไม่ได้เติมเงินนะครับ เดี๋ยวลองสแกนดูก่อนแล้วก็ในส่วนของ ร้านค้าก็สร้าง คิว อาร์ Code นะครับตามยอดเงิน ก็ นี่ครับผมจะลองสร้างเป็นสามร้อยดู อ่าสร้าง คิว อาร์ Code รับเงิน นะครับแล้วก็เอาเครื่องของลูกค้า สแกนเข้าไป อ่า นี่ครับสแกนเข้าไปเสร็จผมจะกดยืนยันนะครับแต่บอกก่อนตรงนี้ผมยังไม่ได้เติมเงินนะ อ่านี่ครับจำนวนเงินใน wallet ไม่เพียงพอ ก็ต้องเติมเงินกันก่อนครับ เติมเงิน อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเติมเงินแป๊บหนึ่งครับ อ่าหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เงินเข้าระบบไปแล้วสามร้อยตอนนี้คือลูกค้าเสียเงินไปแล้วสามร้อยบาท นะครับคือเติมเงินหักผ่านบัญชีไปแล้วสามร้อยบาทแล้วก็ จะใช้สิทธิ์นะครับ อ่าเข้าไปที่เดิมแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ปั๊บนี่ครับ อ๋อหมดอายุนะครับโทษทีนานไปหน่อย เดี๋ยวผมสร้างใหม่นะครับของร้านค้าออกไปก่อน เข้าใหม่นะครับคนละครึ่ง สร้างเป็นสามร้อยบาท สร้าง คิว อาร์ Code รับเงินอ่าส่วนของลูกค้า สแกน คิว อาร์ Code เลยครับ ก็จะเป็นสามร้อยบาทตามที่ร้านค้า สร้างไว้นะครับ สแกนไปแล้ว อ่านี่ครับก็จะบอกรายละเอียดว่า เราไปใช้ร้านไหนนะครับ ราคาสินค้าและบริการสามร้อยสิทธิคนละครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าผมจะกดยืนยันไปนะครับ ยืนยัน อ่าใส่รหัสแป๊บหนึ่ง อ่ายืนยันนี่ครับเงินเด้งเข้าที่ร้านค้าแล้วครับสามร้อยบาทนะครับเงินเข้าตรงนี้สามร้อยบาท ส่วนลูกค้า ก็เงินจะถูกหักออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าผม ผมสร้างเป็นสามร้อยนะครับ สร้างของร้านค้าเป็นสามร้อยก็กลับไปดูหน้าหลักดู ว่าเงินเราเหลือเท่าไหร่นี่ครับเงินของลูกค้า ยังเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจากที่เราเติมไปสามร้อยเมื่อกี้ครับ ก็ใช้สิทธิ์ไปแล้ว เราได้จากรัฐบาลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็เอาเงินเราออกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ยกตัวอย่างเป็นสามร้อยบาทนะครับจะได้เห็นกันง่ายๆ ส่วนร้านค้า ตรงลูกค้าจบแล้วนะครับได้เงิน โอนเงินเข้าไปสามร้อย จ่ายไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ในส่วนของร้านค้าเนี่ยได้เงินไปแล้วสามร้อย อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูสิทธิ์นะครับสามร้อยก็คือเดี๋ยวนะครับ นี่รายการนี้ รายการนี้นะครับ ก็คือ ร้านค้าได้เงินสามร้อย นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบจากลูกค้า อีกหนึ่งร้อยห้าสิบจากรัฐบาลนะครับถ้ายอดเกินกว่านี้ ก็แล้วแต่ว่าว่าใครจะใช้เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ การใช้งาน วิธีการใช้งานโครงการคนละครึ่งนะครับ โอเคครับยังไง ฝากช่องสาระดีไว้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรถามในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยขอบคุณมากครับ